بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما تؤمرون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธาพี่น้อง เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องว่า คำพูดของลุกมานสอนลูกอัลลอฮ์เอามาเล่าให้ฟังในกุรอานยาบูนัยยาอากิมิสซอลา โอ้ลูกเอ๋ย ลูกต้องดำรงละหมาดนะ สุเราะห์ลุกมานอายะที่สิบเจ็ด พี่น้องครับก็เป็นคำถามว่า ฮัลสะมิอตะอุสลูบัน นะ ท่านได้ยินไหมสำนวนอันนี้ อะญะบ มินฮาซา มันเป็นสุดๆของความ สลับสลวย นะ ฮันสมิตุฮันสมิตะเจาดะตัลอะซอมามินฮาซิเจาดะ ท่านได้ยินไหม การทุ่มเทของลุกมานชนิดอย่างการทุ่มเทอย่าง สุดๆครับ ให้กับลูก ครั้งหนึ่งท่านลุกมานบอกว่า วะมินวาซอยาลุกมานอัลฮากีม จากเป็นคำสั่งเสียของลุกมานอัลฮากีม ทำไมจึงได้รับฉายาว่าลุกมานอัลฮากีมเป็นคนที่มีวาทศิลป์ ท่านเป็นคนที่รับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ตามทะเลทราย เจ้านายวันหนึ่งสั่งลุกมานว่าโอ้ลุกมานเอ๋ย เอ็งเชือดแพะเชือดแกะนะ เอาสิ่งที่ดีที่สุด ในตัวของแพะมาให้สองอย่าง ลุกมานเชือดแพะ ก็เอาลิ้นกับหัวใจไปให้ อยู่มาอีก สองสามวัน เจ้านายก็บอกกับลุกมานว่าโอ้ลุกมาน เอ็งเอาสิ่งที่เลวที่สุด ในตัวของแพะเอามาให้สองอย่าง ลุกมานเชือดแพะก็เอาลิ้นกับหัวใจไปให้ เจ้านาย งงมากครับ ก็ถามลุกมานว่าลุกมาน ฉันสั่งให้แกเอา สิ่งที่ดีในตัวของแพะ มาให้ฉันเอ็งก็เอาลิ้นกับหัวใจมาให้ อยู่มาอีกสองสามวัน ฉันก็สั่งให้เอ็งเชือดแพะเชือดแกะและเอาสิ่งที่เลวที่สุดในตัวของแพะมาให้ท่านก็เอาลิ้นกับหัวใจมาให้ ความหมายมันคืออะไร ลุกมานบอกว่า อะไรเล่าจะดีเท่ากับสิ่งสองสิ่งนี้ดี ถ้าลิ้นกับหัวใจดีแล้วไม่มีอะไรที่จะดีเท่า อะไรเล่าจะเลวไปกว่าสิ่งสองสิ่งนี้ถ้าสิ่งสองสิ่งนี้มันเลวลิ้นกับหัวใจพี่น้อง เพราะจะต้องไปถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์ในวันนี้เนี่ยพี่น้องสังเกตหรือเปล่า ทำไมต้องมีหูสองข้าง ทำไมต้องมีตาสองข้างทำไมเวลาปากนี่ลิ้นลิ้นมีลิ้นเดียว ถ้าคนที่มีลิ้นเดียวและพูดศาสนาเป็นลิ้นสองแฉกเนี่ย จะเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจไหม ท่านพูดอะไรยังไม่ระมัดระวังนี่อันตรายมากๆเพราะมันมีลิ้นเดียว นั่นแหละครับพี่น้อง ในวันนั้นท่านไม่ได้พูดแล้วปากของท่านถูกบัดกีอย่างสนิท พูดหมดครับอวัยวะทุกส่วนพูดหมดครับพี่น้องและท่านจะแก้ตัวยังไงกับอัลลอฮ์ นี่ครับลุกมาน ที่ได้เรียกว่าลุกมานั่นฮากีมเป็นคนที่มีวาทศิลป์ฉลาดเฉลียวท่านได้สั่งเสียลูกยังไงพี่น้องฟังให้ดีนะ ท่านบอกว่ายาบุนัยยะ โอ้ลูกที่รักเอ๋ย ยาลิซิลอุลามะ ให้ลูกเนี่ยนั่งใกล้ชิดกับบรรดาผู้รู้ผู้ที่เข้าใจศาสนา วะซาฮิมฮุม บิรุกบะตัยกะและนั่งให้ชิดสองหัวเข่าของลูกนั่งให้ชิดกับหัวเข่าของคนที่มีความเข้าใจศาสนา ฟะอินนัลลอฮ์ แท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้น ยุฮยินกุลูบ บินูรินฮิกมะกะมายุยิลลาฮุลอัรฎอันมัยตะบิวาบิลิสสมะ เพราะอัลลอฮ์นั้น จะให้หัวใจของลูกนั้น เต็มไปด้วยรัศมีของฮิกมะห์ รัศมีที่สว่างไสวด้วยกับกุรอานและหะดีษเหมือนกับอัลลอฮ์ได้ฟื้นฟูแผ่นดินที่มันตายไปแล้วเนี่ยด้วยกับฝนที่มันตกลงมาพืชพันธุ์ธัญญาหารก็งอกเงย นี่คือคำสั่งของลุกมานได้สอนลูกเอาไว้ ฉะนั้น ยาบุนัยยะ ลุกมานบอกกับลูกว่าโอ้ลูกเอ๋ยอากิมิสซอลา ลูก จะต้อง ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด วะอามุรบินมะอารูฟ ทำละหมาดอย่างเดียวพอไหม พอ สำหรับคนละหมาดที่ละหมาดแล้วยับยั้งเรื่องชั่วเรื่องเลวไม่ได้ก็คือ ละหมาดแล้วไม่ได้อะไรเลย ละหมาดแบบคนไม่มีความรู้เรื่องศาสนา ถ้าละหมาดแบบคนที่มีความรู้เนี่ยความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเขาจะไม่ทำหน้าที่สั่งใช้เรื่องดีและปรามเรื่องชั่วได้ไหม นี่คือท่านลุกมานได้สอนลูกยาบุนัยโอ้ลูกเอ๋ยอากิมิสซอละ ลูกจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด เมื่อละหมาดของลูกมีผลต่อการดำเนินชีวิต วะอามุรบิลมะอารูฟลูกจงสั่งใช้ในเรื่องดี วันฮะอานินมุงกัดและลูกต้องปรามเรื่องชั่ว ในสังคม ซุมมาก็ละ หลังจากนั้น ลุกมานสอนลูกคำนี้ใหญ่มาก วัสบิร อาลามาอัซอบะกะ ถ้าลูกละหมาดแล้ว ละหมาดของลูกมีผลต่อการดำเนินชีวิต สามารถยับยั้งเรื่องชั่ว แล้วก็สนับสนุนเรื่องดีได้ ลูกจงอดทน ต่อบาลาที่จะมาประสบกับลูก ก็แสดงให้เห็นว่า คนที่ทำงานศาสนาไม่ถูกด่าเนี่ยมีไหม คนที่เอากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลไปสอนสังคมเนี่ยไม่ถูกด่าเนี่ยมีไหมพี่น้อง แต่ถ้าเอาเรื่องอารมณ์ไปสอนไม่ถูกด่าหรอกครับเจ้าภาพจะทำมิซิกุโบก็ทำเจ้าภาพจะแจกเงินมายัดก็ทำเจ้าภาพจะทำอะไรอิหม่ามทำตามหมดอันนี้ไม่ถูกด่า แต่ถ้าเอา คำดำรัสของอัลลอฮ์และรอซูลไปสอนเนี่ย ไม่โดนด่าไม่ถูกตำหนิเนี่ยมีไหมผมถาม มีครับก็นี่ไง ลูกมารสอนลูกว่า ลูกเอ๋ยเมื่อลูกทำหน้าที่ในการที่จะสั่งใช้เรื่องดีและก็ปรามเรื่องชั่วลูกต้องอดทนบนบาลาที่จะมาประสบกับลูกอัลลอฮ์ต้องสอบท่านแน่ ฉะนั้น พี่น้องครับ ฟาอาลีมา เป็นที่รู้เลยว่า อันนะฮูบะดะไอ ยุกีมัสศอลาฮ์วะบะดะไอยะมุรุวะยันฮา ซะยูวา ยิฮุไซอันมินันมาตาอิบวันมาซออิบ ฟะกอละละฮูวัสบิตอะลามาอาซอบัก พี่น้องทั้งหลายครับ เป็นที่รู้เลยว่า แท้ที่จริง หลังจากการที่เขาได้ยืนทำหน้าที่ในเรื่องของศาสนา ตะมูรูนะบินมะอารูฟวะตันเฮานะอานินมุงกัด สั่งใช้เรื่องดีและก็ปรามเรื่องชั่วเนี่ย นะแน่นอนเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้น คือความเหนื่อยยาก และความลำบาก ฟะกอละละฮู ลุกมานได้กล่าวอัลลอฮ์เอามาเล่าให้ฟังในอัลกุรอานอัลลอฮ์พูดในกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วัสบิร อาลามาอาซอบัก ลูกจงอดทนนะบนสิ่งที่มาประสบกับลูกพี่น้องครับ วีรบุรุษของโลกดุนยานั้น โดนมาแล้ว นะครับหน้าฉีกเท้าฉีกเลือดอาบร่าง เมื่อเอาอิสลามไปสอนที่ตอเอฟและโดนตั้งแต่มักกะฮ์ในยุคแรกๆแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ บทความที่ผมคุยให้พี่น้องฟังเรื่องของอับดุล ลุกมานสอนลูกเนี่ย แสดงให้เห็นว่าการพูดศาสนานั้นเอาใจคนไม่ได้ แต่เรื่องมารยาทจริยธรรมคุณต้องมีอยู่แล้ว แต่อย่าเอาใจคน นะพูดให้ถูกใจคนแต่อัลลอฮ์เกลียดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอย่าโดยเด็ดขาดนะพี่น้อง ซุมมะกอลาละฮู หลังจากนั้น นะ ลุกมาน ก็ได้กล่าวให้กับลูกฟังว่า วะลาตุซออิรคอตตะกะลินนาส วะลาตัมซิฟิลอัรดิมรฮามารฮา อย่าได้หันแก้มหรือใบหน้าให้แก่ผู้คนอย่างยะโส อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรที่คือ คำสอนของ ลุกมานที่ได้ให้การพร่ำสอนกับลูกในเรื่องราวที่ บุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ จะต้องนำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ท่านได้สอนลูกว่าลูกอย่าได้ หันใบหน้าหรือแก้มของลูกให้แก่ผู้คนอย่างยะโส วักดุดมินเซาติกะและจงลดเสียงของลูก อินนาอักอังการอตอัสวาตแท้ที่จริงเสียงที่น่าเกลียดที่สุดก็คือละเซาตุลฮามีดเสียงของลาที่มันร้องนี่คือลุกมานได้สอนลูกครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.